มาเล่าสู่กันฟังจ้ะ อ่าวันนี้นะคะไปเติมน้ำมันจ้าขับกระบะเนาะสามีก็สิไปเติมน้ำมันเติมดีเซลก็เลี้ยวฟึบเข้าไปตรงหัวจ่ายละ ปกติดีเซลลิตรละ สามสิบ กว่าบาทแม่นบ่ป๊า เออสามสิบ สามสิบเอ็ดอ่ะสามสิบเอ็ด บาทเนาะก็อันเห็นโปโปมันติดไว้ตรงปั๊มบอกว่าเติม เติมเท่าไหร่ไม่รู้เห็นแต่ว่ามันมันมีแจก กระบอกน้ำเหมือนอเมซอนแจกอยากได้นะคะย่านเสียซิดเพราะว่าวันนี้เดินทางไกลคิดว่าน่าจะเติมเยอะอยู่ ก็เลยถามเด็กปั๊มว่าต้องเติมเท่าไหร่ถึงจะได้กระบอกน้ำนะคะ อ่าน้องเด็กปั๊มบอกว่าต้องเติมพรีเมียมว่าสั้นนะคะ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะจ๊ะ ต่อหนึ่งใบเสร็จได้กระบอกน้ำถามว่าได้กี่กระบอก <coughs> นึกว่าได้กระบอกหนึ่งนะคะ นี่เพีย เพียเห็นว่าเนี่ยห้า ห้ากระบอกคุณเด้อห้ากระบอกน้ำคุณน่ะโอ้ยสีพาสเทลนะคะ อยากได้บอก บอกสามีว่าอวยหัวไป หัวใจนั้นทันทีว่าสั้นนะคะก็นึกก็รู้อยู่ว่าพรีเมียมมันแพงแต่ว่าไม่ได้เติมน้ำมันเองดุนแล้ว <laughs> นึกว่าต่างกันนิดหน่อยนะคะ อันสามีบอกว่าต่างกันหลายเติบอยู่ เพราะว่าเมื่อกี้ลิตรเท่าไหร่นะป๊า
สี่สิบเอ็ดบาทเก้าสิบห้าสตางค์
สี่สิบเอ็ดบาทเก้าสิบห้าสตางค์นะคะสิบบาทต่อลิตรพูนเหรอ มันใช่เหรอป้าป้าจำผิดเปล่า สิบบาทต่อลิตรคุณนะเมื่อกี้ได้ยี่สิบแปดลิตรเนาะยี่สิบแปดลิตรป้าด เขาเห็นน้ำมันหายไปเกือบลิตรไปเลยเนาะแม่นปะ ใช่เปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ยี่สิบแปดเราต้องเอายี่สิบแปดคูณอีกสิบบาทนะพ่อเราทำเงินหายไปสองร้อยแปดสิบบาทคือขั้นต่ำ อันนี้เหมือนเลขซื้อมาสองร้อยแปดสิบบาท คุ้มยุคุ้มยุแต่ยังคุ้มยุเพราะว่าได้น้ำมันดีเป็นบอฟ้า มันจะช่วยอะไรนะปลอบใจเจ้าของก่อน เติมพรีเมียมมันสิช่วยอย่างก่อน ล้างหัวฉีดเพื่อนว่านะคะล้างหัวฉีดเนาะถือว่าแบบให้รางวัลลูกนะคะ ให้ลูกได้แบบได้กินดีบ้างสักวันและแม่ก็ได้แก้วกวาดสีพาสเทลเนาะไปแล้วค่ะ ยังมีโปรอยู่นะคะปตททุกสาขา